ไม่ปัจจัยใกล้ มาจากกะอำเภอแม่อาย กะไก่ลำไปแม่ลำเอาปันเอามาผ่านหลังกลางห้านขอสาธุส่วนยินนาดี
ขอบคุณนี่แม่ที่ลูกแม่อายมานะเจ้าที่มาเฮือรางวัลเนาะตะกี้ก็แม่สาย
แม่เจ้ากะซ้ำอยู่แม่อายมันกะอะไรหาลาลูกกะหันลานมาร่วมกินเปิดกะมาร่วมตาน มากันกี่คนนะแม่เจ้าเป็นอาณาบุญจัดแล้วปางหลังเฮาได้มาพักกันในวันนี้เรา เจมและนาง
ก็ยังเมื่อมีกันวันนี้หมู่จังซอจังปีได้มานั่งกลางหาด อายังมาม้วนมางานเฮาจะจวนเอากันช่วยกันเสียงยัง มาเตืองแม่ยิงป้อใจกับพี่แก้วนาสหายพร้อมใจมานั่ง จังซอจะปากันห้ามกะบะห้ามเฮาตึงบ่ไป
ไปบ่ได้อ่ะครูบาบ่ให้ไป
ก่อนว่ามีอันใดคือว่าไปจนหมดตะวันนาบะตกละเฮาบะหกไปไหน ยามเมื่อมีงานอันใด วงใหญ่กับพี่น้องเป็นเจ้ามาวันนี้ช่วยกันหั่งกันดาไป ว่าครูบาบุญปานเป็นเก่า ลูกศิษย์ครูบาหมดนะเจ้ามาสอนนี่นะเจ้า แหละเนาะ
ลูกศิษย์กับครูบาละบุปันเป็นเก้ากะโมนุกะโมเต้าพร้อมตึงอายุงสา ต่างคนมาเป็นจิตศรัทธาเปิดกะตั้งใจมาตึงปงตึงแม่ คนใหญ่จะเอาเปิ้นน่ะเป็นลุงผู้อาวุโสสูงเอาเป็นเท่าเป็นแก่ขอสวัสดีตึงคุณพ่อคุณแม่ตั้งใจจะมาแว่ทำมาบุญ
แต่เจ้าบ่ได้สวัสดีไผแต่โอ้มันยุ่งกับเจ้านะ
ก็บ่มีอนาบุญเฮาบ่ได้มาปะบ่มีกิจธุระดึงบ่ได้หันกัน กับพี่น้อง พาวงวานมาพร้อมกันในงานที่นี้ ฉันจะได้มากินมาทานพระธาตุองค์งามกับพระเจ้าอย่างนั้น เจมและนะ
ก่อนที่เฮาจะสอดเจ้าจะย่อมือกราบก็กลัวเป็นบาปเฮาก็กลัวเป็นกรรมจะขอสุมาตึงเจ้าที่เจ้าตังตึงบ่ว่าเจ้าบ้านละตึงบ่ว่าเจ้าวัด สิ่งศักดิ์ ศิษย์สนิทในโลกา คณะศรัทธาได้เคารพคำนับ ปอเฮาได้มาถามมาตักน้องกราบคำนับมาสู่มา วจีนะกัมมะกัมมโนกัมมัง ลางเตื้อกำละมันบ่สดบ่ใส ว่าแล้วถึงจะขออภัย กับวงใหญ่กับปี้น้องว่าอั้นนา กำปากกำจ๋ามันบ่งาม ขอสูมากั๋นล่วงหน้าก่อนนั้น สูมาปะเนี่ยก่อนนะอ้ายเน่อ แน่นอน
มาเถิงเปิ้งอย่างนายกับหากำว่าหงละบ่ควรสมควรนะดีเห็น เปิ้นว่าพระน้อยจะก่อกำแปง เปิ้งยังแสวง เปิ้งบุญบ่เด่นกี่ สูมาตึงเจ้าตี้เจ้าตาง ธรณีเจ้าแดนเจ้าตี้ ฮักษาวัดวาสถานตี้ตี้นี่ ขอจะได้มีเพมีภัย
สูมาล่วงหน้าไว้ก่อนเจ้า เจ้าตี้เจ้าตางเนาะ
สูมาตึงศรัทธาตายก มาร่วมมาสมทบจะเอาบุญกุศล ปี้น้องหลายผู้หลายคน มาร่วมทำบุญจ๋ำสักทองตี้นี่ ก็ขอหื้อมันดีมันงามเหมือนกับดวงตะวันจะโผล่ขึ้นขอบฟ้า จีมและนาง